สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED เช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวทัพเรือปวดเฮดเควิน เดอ บรอยน์เควิน เดอ บรอยน์กองกลางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนอีกแล้วส่งผลให้ต้องถอนตัวจากทีมชาติเบลเยียมนัดรับแข่งกับไอร์แลนด์และอังกฤษรวมทั้งคงไม่ได้ลงเจอนิวคาสเซิลวันเสาร์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องเจอกับข่าวร้ายหลังเควิน เดอ บรอยน์เพลย์เมคเกอร์ตัวกลั่นมีอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบส่งผลให้จะไม่ได้ลงอยู่ในทีมชาติเบลเยียมชุดลงเล่นเกมกระชับมิตรสองนัดในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ทีมชาติเบลเยียมกำลังเตรียมความพร้อมก่อนไปทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่ประเทศเยอรมนีช่วงซัมเมอร์นี้โดยจะลงเล่นกับไอร์แลนด์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมและอังกฤษวันอังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้โดมินิโก เตเดสโกเผยถึงอาการบาดเจ็บของเดอะบรอยน์ว่าเขาลงเล่นโดยมีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบเล็กน้อยในเกมล่าสุดเมื่อวันนี้ผมได้คุยกับแพทย์และเควินเราตัดสินใจว่ามันจะเสี่ยงมากเกินไปมันดีกว่าที่ให้เขาได้มีเวลาพักฟื้นที่ซิตี้แล้วให้เขาพร้อมสำหรับยูโร สองพันยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้เดอะบรอยน์วัย สามสิบสอง ปีต้องพลาดลงเล่นในช่วง ห้า เดือนแรกของซีซั่นหลังบาดเจ็บกล้ามเนื้อหลังต้นขาก่อนที่จะกลับมาลงสนามเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วทำผลงานได้สุดยอดทันทีทั้งนี้เป็นที่คาดว่าเดอะบรอยน์คงจะไม่ได้ลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกม เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายนัดรับมือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคมนี้ก่อนที่จะกลับมามีโปรแกรมหนักหลังผ่านช่วงเบรกทีมชาติด้วยการต้อนรับอาร์เซนอลในเกมลีกวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ในเวลานี้แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับ สาม ของตารางพรีเมียร์ลีกหลังลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบแปด นัดเก็บได้ หกสิบสาม คะแนนตามอาร์เซนอลและลิเวอร์พูล หนึ่ง แต้มโดยที่ปืนใหญ่เป็นจ่าฝูงเพราะมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าหงแดงเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับนี้ก็ฝากไว้ที่นี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ